อ่ะ พร้อมนะครับ วันนี้เราจะขึ้นบทที่ สิบสาม นะ เรื่องเวลานะครับ ส่วนเรื่องที่เรียนในคลิปไปแล้วเนี่ย ถ้าไม่เข้าใจยังไงเดี๋ยวเราทบทวนตอนเช้าของวันอังคารเนาะวันอังคารเป็นทบทวนคณิตนะครับ อ่ะ อันนี้คือ ย้อนไปถึงป สาม ก่อนป สาม เรียนแล้วเรื่องนี้คือการทบทวนนะครับ อ่ะ เริ่มที่อันแรกเลย หนึ่งนาทีมีกี่วิ
หกสิบวิ
หกสิบ วินาทีเนาะ ใครไม่รู้บ้าง มีไหม เออหนึ่งนาทีมีหกสิบวินาที ต่อไปหนึ่งชั่วโมงมีกี่นาที
หกสิบนาที
หกสิบนาที เออ ต่อไปหนึ่งวันมีกี่ชั่วโมง ยี่สิบสี่ชั่วโมง เออ ส่วนใหญ่รู้แล้วเนาะ ต่อไปนะครับหนึ่งสัปดาห์อ่ะพอเป็นเรื่องสัปดาห์
เจ็ดวัน
มีคำว่าสัปดาห์กับมีคำว่าอาทิตย์ใช่ไหมหนึ่งอาทิตย์คำไหนเป็นคำเขาเรียกว่าเป็นทางการ
สัปดาห์
ใช้คำว่าสัปดาห์นะครับหนึ่งอาทิตย์คือเราพูดกัน ทั่วไปเนาะไม่เป็นทางการ แต่จริงๆต้องเรียกว่าหนึ่งสัปดาห์หนึ่งสัปดาห์มีกี่วัน
เจ็ดวัน
เจ็ดวัน ง่ายๆ ต่อไป ขึ้นมาอีกต่อจากหนึ่งสัปดาห์เป็นหนึ่งเดือนมีกี่วัน
สามสิบวันสามสิบ
อ่ามีสามสิบกับสามสิบเอ็ด งั้นต้องมียี่สิบแปดด้วยเปล่า
มี
อ่ะ ถ้าเขาถามว่าหนึ่งเดือนมีกี่วันแบบไม่บอกเดือนให้ตอบสามสิบ โอเคไหม ถ้าไม่ได้บอกเดือนนะ ให้ตอบสามสิบวันอย่างเดียวพอ เออสมมุติถามว่า สามเดือนมีกี่วันก็ ให้เอาสามสิบไปคูณกับสามนะครับ ไม่ต้องคิดว่าอ่ามกราหรือเปล่าหรือกุมภาไม่ต้องนะ ถ้า หนึ่งเดือนแบบไม่บอกชื่อเดือนเอาสามสิบโอเคไหม ต่อไปหนึ่งปีมีกี่เดือน
สอง
สิบสองเดือน อ่ะ ย่อยลงมาอีกหนึ่งปีมีกี่วัน
สามร้อย
อ่าสามร้อย หกสิบห้าวัน แต่บางปีก็มีกี่วันรู้เปล่า
สองร้อยหกสิบหก
สามร้อยหกสิบหกกี่กี่ปีครั้งที่จะมีสามร้อยหกสิบหก
สี่ปี
เออสี่ปีครั้งที่เดือนกุมภาจะมียี่สิบเก้าวันถูกไหมมันก็จะเพิ่มแต่ว่าเหมือนเดิม ถ้าบอกแค่หนึ่งปีไม่ได้พิเศษอะไร ตอบสามร้อยหกสิบห้าโอเคนะครับ และสุดท้ายหนึ่งปีมีกี่สัปดาห์
ไม่รู้
เท่าไหร่ดี อ้าว อันนี้นิ่งเลย อ่ะ
สิบสัปดาห์
เขาบอกว่า หนึ่งปีจะมี ห้าสิบสองสัปดาห์
มันน้อยกว่าที่คิดอ่ะ
เออ เอาเอางี้หนึ่งเดือนมีกี่สัปดาห์ ไม่หนึ่งเดือนมีสี่ใช่ไหมสิบสองเดือนจริงๆต้องก็ต้องเอาสิบสองคูณสี่เป็นสี่สิบแปดใช่ไหมแต่จริงมันมีเศษอีกมันเลยเป็นห้าสิบสองเพราะนั้นจำเลยก็ได้หนึ่งปีมีห้าสิบสองสัปดาห์นะครับ
เศษหรือหาร
เออ
มันน้อยกว่าที่คิดเอง
หืม คูณนะครับ คูณ ก็หนึ่งเดือนมีสี่สัปดาห์
หนึ่งเดือนมีสี่สัป
ถ้าสิบสองก็เอาสี่คูณสิบสองเป็นสี่สิบแปดแต่ว่ามันจะมีบางเดือนที่มีห้าด้วย นะครับ อ่ะเรียบร้อยต่อไป ทีนี้จะมาทวนอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของ การดูนาฬิกาใครอ่านนาฬิกาไม่เป็นบ้าง มีไหม หยิบนาฬิกาก่อน
นาฬิกาอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น
ไม่เป็นไร ครูไม่สำคัญเท่าเนื้อหา อ่ะ กลับมา นี่คือ นาฬิกาถูกไหมขอตัวแทนถือนาฬิกาหนึ่งคน อ่ะเบสมาเบสยกก่อน
นาฬิกา
อ่ะ ถืออ่ะเดี๋ยวสลับกันมาแล้วกัน ปรับนาฬิกาเป็นป่ะหมุนข้างหลังเป็นป่ะ
ต้องถูก
อ่ะโอเคปรับเป็นนะครับทดสอบความรู้เบสก่อนเลยขั้นแรก ในกล้องมันมองเห็นป่ะ
เบส
เห็นนาฬิกาป่ะ
ไม่เห็น ข้างอ่ะข้างบนข้างบน
สูงหน่อย
คนตัวสูงกว่าเบสถือ
อ่ะอย่างเงี้ยเห็นป่ะ
เตี้ย บนเก้าอี้เลย
อ่ะ เอาธรรมดาเอายืนธรรมดาแต่ว่าถือให้สูงขึ้น เอออ่ะข้อหนึ่งครับเพื่อนดูด้วยนะว่าทำถูกหรือเปล่านะนี่ทบทวนเรื่องเก่านะข้อหนึ่งเขาบอกว่าชินจัง ตื่นนอนเวลาเจ็ดโมงเช้า
โอ้ย
ง่ายมากเลย อ่ะหมุนหมุนก่อนก็ได้แล้วค่อยยกขึ้นมาก็ได้
ปิดยากเนาะ
อ่าเออ เพื่อนได้ไหมเจ็ดโมงเช้าอยู่ตรงไหน ยากเหลือเกินอันนี้รอดูรอดูก่อน
มันปิดยากกว่าครู
โอ้ยสงสารเว้ย
เลย
ไม่ไปละ หมุนยากอยู่ใช่ไหม
เปิดฝาถ่านนะคุณนนท์
เดี๋ยวเราทุบกระจกแล้วเอานิ้วหมุนเอาเลย ใกล้แล้ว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  เออล้อเล่นเอาอันอื่นเอาเดี๋ยวอันที่พังอันอื่นมา เข็มยาวอยู่ไหน เออจะเอ้ยเอ้ยเอ้ยเลยเลยเลย อ่ะโชว์ชูสูงหน่อยชูสูงหน่อยอ่ะเพื่อนดูถูกต้องไหม ให้เพื่อนทางบ้านดูด้วยนี่เนาะเจ็ดชิน ชินจังตื่นตอนเจ็ดโมงเช้านะครับอ่ะเชิญใครจะมาต่อข้อสอง อ่ะธนัทมา
เดี๋ยวผมยกก่อนนะไม่ใช่หรอ
ปึ๊บ
โอ้ยยังไม่เห็นตัวเลย
เดี๋ยวค่อยปรับอ่ะข้อต่อไปเขาบอกว่า ครอบครัวชินจัง ออกไปเที่ยวเวลาเจ็ดโมงครึ่ง
เจ็ดโมงครึ่ง
เจ็ดโมงครึ่ง
โอ้ยเลยเลยเลย อันหนึ่งนะก็จะอ่ะถึงไหม
อ่ะโชว์ถูกไหมทุกคนดู เจ็ดโมงครึ่งแปลว่ากี่นาทีครึ่ง ครึ่งเออสามสิบนาทีเข็มยาวอยู่ที่เลขหกถูกต้องไปใครจะออกมาหมุนอีกอ่ะพัดมา ไม่ยากไม่ยาก เพราะว่านี้เรียนมาตั้งแต่เกิดแล้ว
โอ้สูงจัดเลยอะครับ
อ่ะโจทย์ข้อต่อไปเขาบอกว่า ชินจัง
ไม่ได้
เล่นน้ำถึงเวลา สิบนาฬิกาสิบห้านาที อ่ะสิบห้านาทีสิบน่าจะง่ายเนาะสิบห้านาทีอยู่ตรงไหนหาซิเออหมุนไป อ้าวงงงงงง สิบสิบห้านาทีอยู่ไหน
โอเคได้แล้ว
อ่าโชว์ชูหน่อยสูงหน่อยให้ตรงกล้องเพื่อนดูถูกไหมสิบห้านาทีไหมเออสิบนาฬิกาก็คืออยู่เลขสิบถูกไหมเหล่มสั้นและเข็มยาวอยู่ที่เลขสามนะครับสิบห้านาทีอ่ะขออีกหนึ่งคนคนสุดท้ายอ่ะมา อ่ะ เอาสุดท้าย ชินจัง กลับบ้าน ตอน เที่ยงแปดนาที อ้าวไม่ลงเลขห้าแล้วยังไง
แปดนาที
เที่ยงแปดนาที
โคตรง่าย
เออ อากะเอาให้มันแปดอ่ะโชว์ ถูกต้องไหมเที่ยงแปดนาที เข็มสั้นอยู่ที่เลข สิบสอง แล้วก็เข็มยาวอยู่แปดนาทีก็ระหว่างหนึ่งกับสองอ่ะขอบคุณครับเก่งมาก อ่ะ สุดท้าย เราเดี๋ยวเราทำแบบฝึกหัดกันหยิบแบบฝึกหัดขึ้นมาเอามาไหม อ้าว แบบฝึกหัด เออไหนดูหน่อยหน้าอะไร ทางบ้านรอแป๊บหนึ่งดูก่อน หน้า โอ้โห โอ้โห หน้า หนึ่งร้อยสิบหก มีสามข้อเอง หน้าหนึ่งหนึ่งหกจดไว้ก่อน นี่นะหน้า หนึ่งหนึ่งหก แบบฝึกหัดนะครับ คือเล่มนี้นะยกให้ดู นี่นะหน้าหนึ่งหนึ่งหกนะ เออ มีสามข้อเองนะครับแค่นี้แหละไม่มีการบ้านเพราะว่าครั้งนี้ถือเป็นการทบทวนเรื่องป สามก่อนเดี๋ยวคราวหน้าค่อยขึ้นเรื่องใหม่นะครับ อ่ะทางบ้านทำหน้านี้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาดูกันนะครับหนึ่งหนึ่งหกนะไป